สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่า ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชม ของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะ38แอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้า3เด่น3 20นะคะให้เด่น2นะคะเจาะ2ไม่เข้าเสียดายนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ15นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้าให้เด่น5ตารางกำลังวันเข้านะคะ15 16นะคะ16เข้านะคะเข้าตัวแปลงร่างให้นะคะ18นะคะก็หลุดไปนะคะ76ก็หลุดนะคะ06ก็หลุดนะคะ36เข้านะคะตัวแปลงร่างแต่ตัวเน้นตัวเด่นให้นะคะก็ได้เฮกันเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี7 4 0 9 3 5นะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 7 กับ 2 นะคะ เด่น 7 ก็จะมี 7 4 2 4 7 0 นะคะ ส่วนชุดกันจะเป็น 9 0 3 1 4 3 5 2 2 1 แล้วก็จะเป็น 7 1 นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 0 0 1 1 4 4 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 7 4 7 0 2 4 4 3 6 0 เนาะ 9 0 6 0 แล้วก็ 2 1 นะคะ ใครอยากได้แนวทางนะคะ ในห้องนะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในโปรนะคะ ฟรีนะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า